วันนี้นะคะก็เลยตั้งใจว่าจะให้คุณครูสอนทำขนมมาสอนคนญี่ปุ่นทำขนมไทยค่ะ <laughs> ได้แล้วจ้า ด้วยไฟอ่อนๆก็จะแบบได้แบบหนืดๆแบบนี้นะคะชำนาญมากพ่อมาร์คดูคล่องแคล่วว่องไว
นี่มันเกินไป
เป็นกุลสตรีมาก เปิดได้เลยค่ะ
ว้า
ว้า
ว
ว อร่อยแค่ไหนนี่ดูพ่อมาร์คกินเนี่ย
หนึ่งหม้อค่ะเป็นของมา
อันนี้คือแบบเรานึ่งสองหม้อทุกท่าน ขนมใส่ไส้พ่อมาร์คก็ทำเองห่อเองเลยนะคะ
ตรงนี้ หายขี้มือ
<laughs>
แม่บอยมาเย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบสาม ค่ะ ซึ่ง สิบสี่ สิบห้า เราก็จะเดินทางกลับญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกท่าน สองอาทิตย์นะคะ จริงๆไม่พวกเรียวนะ แพลนแบบเยอะมากๆเลยที่แบบจะพาครอบครัวทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนแบบสองอาทิตย์แบบเอาเข้าจริงๆมันเร็วมากๆเลยค่ะทุกท่าน ไม่เร็วนะคะ ตั้งใจว่าจะพาจังไปแบบไปคาเฟ่ดำนาไปลองทำนาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไป แต่คือยังมีเวลาหนึ่งวัน ก็เลยจะพาแบบทำขนมไทยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยตั้งใจว่าจะให้คุณครูสอนทำขนมมาสอนคนญี่ปุ่นทำขนมไทยค่ะ ซึ่งคุณครูค่ะก็เป็นเพื่อนของแม่บักเรียวเองค่ะ ก็คือคุณทีนะคะ คุณทีจากช่องครัวคุณทีนะคะ จะมาสอนคนญี่ปุ่นทำขนมต้ม อุ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะขนมต้มหรือเปล่านะคะ ต้องลองให้คุณทีเขามาบอกว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ จะมาสอนคนญี่ปุ่นเขาทำขนมไทยกันค่ะวันนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณครูหลงทางอยู่ค่ะ คุณครูเดินทางมาจากเดินทางมาจากชลบุรี แล้วก็หลงไปคลองหลวง ซึ่งบ้านแม่บักเรียวอยู่ลำลูกกาทุกท่าน หลงไปคลองหลวง ตอนนี้กำลังกลับมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะหลงต่อไปไหนอีก ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณครูคุณทิเนี่ยจะมาถึงบ้านแม่บักเรียวกี่โมงค่ะ ดูหน้า อยู่สองอาทิตย์คือบวมมากค่ะ นี่เข้ามายูเทิร์นจอดตรงนี้นี่ ยูเทิร์นแล้วก็จอดตรงนี้นี่ <laughs> ถึงจนได้ <laughs> ลงไปคลองหลวงนู้นท่านผู้ชม แม่บอกว่าให้เซตมาที่หมู่บ้าน เอฟ ยู ใช่ไหมเพื่อนก็ไปเซตหมู่บ้าน เอฟ ยู คลองหลวงมันก็เลยพาไปเที่ยวคลองหลวงเลย <laughs>
ทำไมถึงอุ้ยฉันฉันเห็นขับปืด ค้งอย่างนี้เลยเลยหมู่บ้าน เอาเอาของแล้วเร็ว
อ่ะมาช่วยขนของสิทางนู้นอ่ะ
ตอนแรกอัดฟิต
คือแบบว่าคุณทีเธอต้องแบบขนทุกอย่างมาเพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะ
อัดฟิตมา
เอามาทุกอย่างเลย
ฉันว่าฉันก็เอามาครบนะ ป่า เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากพี่มาร์ค
อืมอุตส่าห์ซื้อขนมมาฝากอีกพ่อป้าเอาได้ไง
แต่ว่า น่ากลิ้งมาแล้ว ขนมไข่ไทยๆไหนอะ
เอาไปให้ไปเอาไปให้ก่อน นี่ไง
เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องใช่ไหม
อ่ะรู้เรื่องรู้เรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขนมฝาก
あ、ありがとう。何やってんの、ドラえもん。
เขาว่าไง
คนของคนของ
ขนของ เดี๋ยวเดี๋ยวทำขนมกินกันดีกว่า ฉันเอาผ้ากันเปื้อนมาเผื่อไปด้วย
なんでこれ難しいの？
เขาว่าไงนะ
うん。
อืม
ああ。
難しいでしょうมาอันนี้ฉันยกเอง คุณที่เธอก็ขนมาครบทุกอย่าง ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าหมอแหกแตกปูเอามาเบิดจ้า คุณทีก็เตรียมมาหมดแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรคะคุณที
อ่ะ อันนี้น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิก็เตรียมมาเรียบร้อย
นี่นะคะมีทั้งกล่องทั้งน้ำกะทิสด อันนี้สำหรับไว้กวนนะคะ ไว้กวนตัวแป้ง
แล้วก็อันนี้น้ำใบเตย
นวดแป้ง
จะ
จะให้คุณตุ๊กนวดแป้ง
จะให้คุณตุ๊กนวดแป้ง
แม่บักเลียวให้แม่บักเลียวนวดแป้ง
ก็เอาน้ำ
ก็ ใส่นิดหน่อยก่อนเอาแล้วก็นวด
ไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ นวดเรื่อยๆ
มือล้างแล้วนะคะ ล้างสะอาดสองรอบแล้วค่ะ
อยากนวดอยากนวด ก็เราทยอยใส่นะคะ
อ๋อ ค่อยๆใส่ใช่ปะ
ใช่ใช่ อร่อยตรงราดราดโดนมือ อ่านั่นแหละ
<laughs> อะไรต้องราดบนมือ
เนี่ยเอา นิ่มๆมาเคล้าให้หมดเลย จะดูว่า มันเหลวมากเหลวน้อย อ่า
อืมเขาอยากทำตอนนี้
お願い。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปั้นเป็น
เออเดี๋ยวจะไปปั้นนะลูกนะ มารูมารูยารุเนะที่มามา มายารุเนะคะ นากะนากะ
待って、匂い嗅がせて。
อืม
ดมดมอ๋อ
うん、いい匂い。
คุณที่ครัวไทยนะคะทำขนมไทยนะคะ เป็นงานเสริม เป็นอาชีพเสริม
ยังจะเป็นอาชีพหลัก
จนจะเป็นอาชีพหลักแล้วเพราะว่าทำอร่อย จะจะขายได้เงินดีกว่าเงินเดือนอีกนะ
แล้วก็ทดสอบ
นวดอีกนิดนึง
นวดอยู่เลย จับฟอง
ไม่จับเนาะ
แล้วก็เสร็จแล้วหาอะไรปิดไว้นะไม่ไม่ให้มันแห้ง
อ๋อ อ๋อ นี่คืออะไรไส้เหรอ
อันนี้ไส้
อ๋อ
เราเอาอันนี้หุ้มไส้แล้วก็มีกะทิใส่ทีนึงเห็นขาวๆอ่ะ
โอ้ มีไส้ในไส้กลางแล้วก็ไส้นอก
นอก ไส้นอก
โอ้โห
เรียกใส่ไส้ไง
นี่ไง นี่ไง ถึงแบบว่ามันทำกินที่ญี่ปุ่นไม่ได้เพราะมันเยอะ
หลายคนนะ
อืม หลายขั้นตอน
อันนี้อันนี้จะถ่ายตอนกวนหรือเปล่า
อืม
เนี่ยได้แล้วแหละ
ของต้องกวนด้านนี้เหรอ
คนเขาเรียกว่าอันนี้
ได้แล้วจ้า
ต่อไปก็คือขั้นตอนตัวกะทินะคะ แล้วก็ใส่แป้ง
นะ
แป้งอันนี้ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า
อืม
อัตราส่วนไปดูในคุณที่ครัวไทยได้ค่ะ
<laughs> อยากทราบอัตราส่วนทำทุกอย่างก็ฝากกดติดตามช่องคุณทิครัวไทยด้วยค่ะ
อันนี้คือกะทิกะทิสดนะคะ
อันนี้ก็คือแป้งกับกะทิสด
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลตวงปริมาณมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากทราบก็ติดตามที่
คุณที่ครัวไทย
คุณทิครัวไทย
พรที่
หลังจากที่คุณทิใช้เวลากวนไปประมาณ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบ นาทีก็น่าจะได้แล้ว
ด้วยไฟอ่อนๆ
ด้วยไฟอ่อนๆก็จะแบบได้แบบหนืดๆแบบนี้นะคะ
ใช่
こちらの教会にまで上がってきたから
อ่าให้ให้ให้
何ができるの？
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างเอา
ต่อไปก็จะเป็นการสอนคนญี่ปุ่น <laughs> อาซึโยปะปะ
ร้อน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 
ต่อไปก็จะสอนคนญี่ปุ่น
ให้มันติด
ใช่ใช่
ทำขนม
あー、上手できる。
ขนมใส่ไส้นะคะ
あ、うん。
คุณทีก็เตรียมแบบอุปกรณ์มาเรียบร้อย
ยัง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 
นะนะ
แล้ว เพราะว่า
จัง
ถ้าเอามาเตรียมที่บ้านนี้คงใช้เวลาหนึ่งวัน
มันก็ไม่เสร็จสักทีแล้ว
うん。
ตุ๊ก
ให้
เริ่มเริ่มแล้วนะขั้นตอนแรก
อ่า
ขั้นตอนแรกนะ
これね、はじめはเดี๋ยวจังปั้นก่อนลูก
丸く
มาดูมาดูอ่าเดี๋ยวจังเป็นแล้วเดี๋ยวจังเป็นแล้ว
อ่า ทำกลมๆกลมๆแบบนี้
ทำกลมๆก่อน
กลมๆแบบนี้นะคะ
ให้
แล้วก็ทำงี้แบะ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 บีบบีบบีบ
早くこれ。
แล้วก็ใส่ไส้นะคะ
よし。
それで潰すの。
うん。
พี่บ้าติดขึ้น
<laughs> もっと大きく。
あ、もっと。
はい、そう、カバ、カバ。うん、そう、カバ。
แล้วก็หุ้มหุ้ม
そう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 。全部カバね。
ตุ๊กตุ๊กบอกหุ้มหุ้มให้รอบแล้วก็จับ
อืมบอกแล้วบอกแล้ว
เออบอก
ให้
อย่างนี้ใช่ป่ะพอหุ้มเสร็จแล้วใช่ป่ะ
อืม อืม
อ่าของแม่แบะน้อยไปหน่อยแล้วก็ทำกลมๆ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 แบบนี้
อืม แล้วก็มาดูมาดูมาดู
ママできた。
โอ้ すご
おお、でかいね。
ลูก
い
อะไรค่ะ
เดี๋ยวจังไม่เด็ดเดี๋ยวจังปั้นได้กลมมากๆ
โชว์โชว์
ลูกเบลอเลย
อันนี้ วางไว้ก่อนนะคะ
よし、じゃあママ見てて。
はい。すごいね、龍馬上手上手。
แล้วก็
แล้วก็มีขั้นตอนการห่ออีก
ใช่ใช่เดี๋ยวจะสาธิตขั้นตอนการห่อขั้นตอนการห่อแล้วก็ตักอันนี้นิดนึงนะคะ
อ่า
อุ้ยอุ้ยลืม
先でね、これ丸あるでしょ？丸あったら、
อันนี้แผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่
うん。
วางนี้
うん。
สาบอย่างนี้
うん。
นิดนึง
こっち。うん。
ママ、
これ入れて。
ママ、
はい。
ママ、
うん。
ママ、これはね、いっぱいでかく作るの。
うん。
กดนิดนึงแล้วก็วิธี
お父さん、
うん。
ห่อนี้
うん。
これ作るのはね、
うん。
กับนี้นะ
このくらいでかくなる。
お、お母さんも綺麗で上手。
うん。うん、おばあちゃん、すごい綺麗。
เอ
นี่
こんなんつけてやる。
อ๋อแบบนี้これ
แล้วก็
おう。
と
นี่เขาเรียกอะไรเข็มขัดคาดกลางนี้
うん、これと、
うん。
うん。
กัดจุ๊บ
お。
これできたよ。
へえ。
จัดให้เรียบร้อย
へえ。
これできた。
หนึ่งห่อ
おばあちゃん、これ。
อ้าว ลุยปั้นก่อน
<laughs> おばあちゃん、これね、いいね。นี่ นักเรียนของเราจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า
<laughs> โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้
のり、のり。
<laughs> ห่อกันสนุกสนาน
ตรงห่อปะลองไหม
อืมฉันเป็นตากล้องแล้วกัน วันนี้เรามีคุณครูสอนทำขนมไทยจากคุณทิครัวไทยมาสอนเลยนะคะ เดินทางมาจากชลบุรี หลงไปคลองหลวง <laughs> วนกลับมา
ขับชลบุรีปทุมเนี่ยสามชั่วโมงไม่รู้ขับยังไง
สามชั่วโมงชลบุรีมาถึงมาถึงบ้านแม่บักเรียวใช้เวลาสามชั่วโมง
โอเค
ชำนาญมากพ่อมาร์คดูคล่องแคล่วว่องไว
ได้ก็ใส่
นี่มันเกินไป
เป็นกุลสตรีมาก
โป๊ะ
โอ้ยเรียวจังเรียวจังไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
เป็นกุลสตรีกว่าเมียอีกนะคะ
เอ้ย
ทำเกิน
very good เก่งอ่ะ
<laughs> ครูบอกว่า very good เซนเซบอกว่า very good นะเซนเซ
こうかな。
จิ้นเด็กจำโอ みたいなの。
วางวาง
วางลงพุทพุทอุดดาว
ตรงนี้
これだ。
อืมข้างบน
โต
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูไปเลย
こっち。あ、そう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 。
こう
これこっち。
ไม่ไม่
うん。
前。
入れて、
そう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 。
入れてお父 さん、入れて、
Good good.
え
入れて、
あ、ちょっと待って。
เดี๋ยวจะจะให้ดูว่า
うんうんうん。
入れて。
ห่อใครเป็นห่อใคร
誰が入れ、
あ、すごい上手。
誰が入れ、
上手上手。
入れて。
ไม่ไม้กัด
เอาเอาเดี๋ยวสอนแม่สอนแม่
上手パパ上手。โอ้พ่อมาร์คเป็นกุลสตรีไทยมากทุกท่าน
เด็ด
ね、入れて早く。
ช่วยนี่
早く入れて、
อันนี้
早く入れて、早く入れて、
ちょっとハサミ切って。
นี่
入
どうや
ハサミは
れて、
กรรไกรอะแกกรรไกร
早くこれに
กันไกลกันไกล
ピザに乗っけて、の一番ちっちゃいの。
ไม่ตัดพร้อมกันก็ได้ห่อเสร็จค่อยตัด
นี่เพิ่นตัดโลดจะได้เฮ็ดตามกันอันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะลงค่อยๆอืม
来ちゃった。
คิโดこっちでね。チッ
อืม
ชิดそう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 あー見てて
อืม
โอเค
パノ見ててす
あら。
very good
ごい
very good very good
上 手โอ้ยเขาห่อสวยนะแก
ใช่
ดู
グッド。お。
สวย
ดู
ใช่ใช่ใช่
ดูพ่อมาห่อนี่
อืมเห็นไหมดีดีกว่า
สวย
パパ。
ของ
ยิงเมียนี่
เดี๋ยวปั้นก่อนแล้วกันเนาะ
เนี่ยเฮ้ย ครูเขาสอนดีนะเนี่ย
ใช่ใช่เก่งอ่ะเนี่ย
ครูเก่งครูเก่งครูเก่ง
ญี่ปุ่นหัวใจไทย
ญี่ปุ่นหัวใจไทยได้ไหม
ใช่
ญี่ปุ่นหัวใจไทย
そうやな。
ไทยฮัตโตะ
รู้แล้ว ออกจากงานก็ทำขนมไทย ขายที่ญี่ปุ่น
คุณที่บอกว่าเดี๋ยวออกจากงานแล้วมาทำขนมไทยขาย
ごじゅっパーセントタイだからな、りょうちゃん。父さんも。
ตุ๊กเดี๋ยวฉันห่อไปด้วยแล้วกัน
うん、違うよ。
เออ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 ห่อ
นะเดี๋ยวแป้งแห้ง
あれ
ไปห่อไปแก
そうなの？
できました。
あ、綺麗。
あ、綺麗だね、りょうちゃんの。
ゴロゴロ。できました。
ไอ้ตุ๊กถ้าถามน้องเรียวว่าใส่ไส้หรือยังถามยังไง <laughs> ฉันเห็นกลมๆหลายรูปแล้วนะ
เดี๋ยวจ้าใส่ไส้หรือยังลูก
ใส่ไส้หรือยัง
อ่า
やど、
โอ้พ่อมาเขาแบบชำนาญมากเลยแก ฉันภูมิใจในตัวสามีฉัน
เอ๊ะแต่ก่อน
ええ
มาก
ตุ๊กบอกใส่สีขาวเยอะใส่สี
これいっぱいだな。
ฮะ
ขาวเยอะไปหน่อยเดี๋ยวมันปริ้น
うん。これはちょっといっぱい。
ちょっと多いな。
うん。
<laughs>
ตุ๊กมาลองห่อมันหนึ่งมา
อ่ามามา
เอามาตรงลูกนี้อ่ะ
อย่าปิดให้ให้มิด
ไอ้ตรง
ถ้าปิดให้มิดมันจะไม่เห็นไส้
切れちゃう。
ให้มันเห็นไส้จะเอออันนี้ใส่ไส้แล้ว
これは終わり
ถ้าปิดมิดแล้วมันไม่เห็นโอ้ไม่รู้ว่าใส่หรือยังหรือไม่ใส่หรือใส่แล้วหรือยัง
これ、前はこれね。白い。
แม่ค้าห้าง
もっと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 。
ข้าวปุ้นห้างขนมขายอยู่ก็แห้งอยู่บ้านปลาข้าว
ぶよ。で。
เป็นซ่านให้เป็นหมดแล้วพวกข้าวซองพวก
อืม
わ
นี่ไงคนทำ
โอ้จักหลักก็บ่เคยตั้งแต่เกิดมาก็บ่เห็นเลยเคยกิน
แบบเกิดมาก็บ่เห็นแม่เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่แนวกินให้เด็กน้อยเนาะ
喧嘩しています。
เขายังหาขนมขายรอบบ้าน
ย่าย่าหนูก็ทำขนมถ้วยขาย
ขนมถ้วยขนมเทศให้เป็นหมด
อ่าก็ いいですね。
ขนมขนมไอ้นี่ไงลูกตาลลูกตาลทำ
เออเออเออขนมตาลขนมตาล
แต่ก่อน แต่ก่อนมันยังบ่มีอัน
โอ้ โอเคです
บ่มีแป้งจังซี่
はいこれもう一回もう一回
แต่ก่อนต้องโม่ใช่ไหมเออ
เออ สมัยหมูผมมีฮอดหมูพุ่น
卵に卵が乗せる。
ตุกเกิดมามันเสียหยาแม่ซอยเฮ็ดแล้วตอน
อะไร
พอมาแต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วขนม
ใส่ไหมอ่ะ
ให้พ่อมาเขาเป็นคนห่อแล้วกัน เออเออเออเขาแม่งห่อไม่ได้เลยแกดู
ว่าแต่แม่เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ห่อแม่ไปสวยเลยดูดิละเละปะละ
แม่ห่อไม่สวยเลยจ้าไอ้รู้จักที่ลูกไม่ใช่
ไม่เป็นไรห่อในขี้เหร่แม่กินเอง
ไอ้ นี่ลูกอืม ตัดเฉียงๆนี้ลูกอืม อ่าเด็กกี้มาชิตาเลยจังโชว์หน่อยค่ะมาถ่ายรูปเลยจังหน่อยสิ
ได้ได้ได้ถ่ายไว้ปะเนี่ย
ฮะถ่ายถ่ายถ่ายตั้งถ่ายไว้แล้วจังมาดูสิแล้วจัง
เออเออเออ ชัวร์ชัวร์
โชว์โชว์มิอ่ะบ้าบ้าให้ให้มาม่าดูหน่อยลูกสุโขยนี่เราจังห่อครับโจซือมีครับแล้วจังจับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้จับอย่างนี้ของเดียวจังครับ
お、やったな。
ตุกบ่เห็นแม่เฮ็ดมันหนีมาอยู่เฮ็ดก่อนห่อส้มห่อเส้นเฮ็ดส้มเฮ็ดเส้นเป็นหมดนะซุแนวห่อส้ม
ก็เลยก็เลยไม่เห็นแม่ทำเลย
โอ้สุดยอดนะจังไหนดูสิลูก
みんな
おー。
เก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆลูก
ใส่ใส่แล้วก็ตรงนี้
เดี๋ยวจังโจซือเดี๋ยวจังโจซือมาตัวยัดเต้ลูก
ใส่นี่หรือยัง
ビビ
อืม
อืม
ビュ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 。
ได้อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นของย่าลุ้นลุ้น
แต่พ่อพ่อมาร์คพ่อมาร์คทำสวยมาก
อืมสุโขย
あ、そういうふうにやる。
ดู
紐貸して。
คุณมาร์คทำเนี่ยสวยทุกห่อ
ねえねえ、草、草の棒。草に。
สวยทุกห่อเลย
ใช่ใช่
草ぼ
ป้าดสู
ぼいぼいぼい。
จริงๆไส้พอนี่แล้วก็ไม่ต้องให้กลมมากเดี๋ยวมันก็ไปโป๊ะ
ぼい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 び
ここのにこのひらひらを
斜め。うんうんうん。
ชิโก้
上、そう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 。
こうやって包むの。
おー、すごい。どこおばあちゃんの。あー、おばあちゃんこっち見せて。
見てて。もう一回もう一回。こうお船作って。
はーい。
これお船作ったでしょ。もうちょっと立てて。
上手。
あ、うん、立て、立てちゃう。立てちゃう。
ตอนนี้พ่อมาร์คคือแบบว่าสอนได้แล้วนะคะ ตัวเองเป็นแล้วสอนลูกได้แล้ว
こうやって、こうやって。うん、こう持ってるから、お子さん。そしたら横
เดี๋ยวพอเดี๋ยวมาไปทำให้เรื่องรอบหนึ่ง
を、そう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 、もうちょっと、もうちょっとぐーっとやって。
โอเค
で、葉っぱも真ん中。
ぽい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 。
この葉、大きい葉っぱの上に真ん中ら辺に。
อันนี้จริงๆเป็นใบจากไม่ใช่ใบมะพร้าว
เอาเหรอ
で、これも上もちょっとかける
ต้นจาก
อ๋
らしいぞ。
เพราะว่าบ้านฉันไม่มีต้นมะพร้าว
อ
いくよ。
อยู่ที่ไร่ไง
เอ๊ะすごい
そしたら、
最初はわかる、
ใบ
うん、
最初はわかる。
จาก
こうお船作ります。
แต่มันแข็งดิ
骨はわかる。
で、これ離さない、左手。
こう、こう、
そしたら、
うんうん
ここを
うん。
真ん中まで持ってくる。この真ん中の押さえてるところまで。開けていいの？
อืม เปิดได้เลยค่ะ
わ
ว้าว
ーおー。
เดี๋ยวออกมาชิมดูสิ ฝีมือทำเองกินเอง น่ากินมาก สุกแล้วแก
มีอะไรมาเสิร์ฟ
อาซุยในเคียวสเก็ตเนี่ย
หอมหอม
よにゃー。
หอมใบตองหอมใบเตยมากอ่ะซุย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 
โอ้โหอร่อยมากมาก
อร่อยมากๆอ่ะสวยเลยเชียวพูดพูดกันพูดพูดกัน
โอ้ย
โอชิ
อร่อยไหมอ่ะ
うん。
โอชิ
うまい。おいしい。
自分でやったでしょ。自分作ったらね。うまいね。เอามาบอกอร่อยมาก
うん、うまいからね。
ของเดียวจางสุกหรือเปล่า
ๆ คนเดียวเดียวจังเนอะนี่สุกแล้วขนมของเรา
สวยงามสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องไอ้ที่สวยๆน่าจะเป็นแบบของคุณครูทีแล้วก็ของพ่อมาร์กนะ
ของพ่อมากันเยอะ
เนี่ยทำขายได้เลยเนี่ย
ใช่ห่อสวยเนาะ
เนี่ยดูสิห่อ
นะห่อสวยมาก
ห่อทำขายได้เลยเนี่ยของพ่อมาร์กเนี่ยอืมต้องขอบพระคุณคุณทิจาก
りょうちゃんが作ったのが出てきたぞ。
คุณทิครัวไทยนะคะ ที่มาสอนคนญี่ปุ่นมาเผยแพร่การทำขนมให้กับคนญี่ปุ่น ได้เรียนรู้การทำขนมไทยในวันนี้ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องครัวคุณทีไม่ใช่
これほら、りょうちゃん取りな。
ฝากติดตามช่องคุณทีครัวไทยด้วยนะคะ
あ、まだまだ取りたい。かな。
คุณไหนคุณไหนเรียกจังหนูเนี่ย
で、こっち置いて。
สุโกยเนี่ยเรียกมาโจซืออันนี้คือเขาทำเองนะคะ อันนี้เราจะห่อเองด้วย ไส้มันก็จะแบบทะลักทะลักหน่อย
おー、いい形。
สุโกยเรียวมา
おー、綺麗な形、りょうちゃんのやつ。
สุโกยเราจะห่อได้แบบสวยมาก ไส้ใหญ่มากมาก
きます。
ก็พี่มอง
นี่
จริงๆอะสวยเนาะ
อืม
ถ้าถ้าไปบอกว่าพ่อมาเป็นคนทำมีใครจะเชื่อไหม
<laughs> คุณที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าพ่อมาร์คเป็นคนทำจะมีคนเชื่อไหมถ้าบอกว่าพ่อมาร์คเป็นคนทำคนญี่ปุ่นเป็นคนทำคนญี่ปุ่นผู้ชายด้วยนะอืมนี่ขนมเราสุกแล้ว
มันจะสู้ชีวิตนะ
มันจะหมดก่อนขนมหรือเปล่าはいできましたみんな食べて
ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วนะ
<laughs>
เอาแล้วนะเอาแล้วนะนะคะ
熱い気をつけてねみんなเดี๋ยวจังลูกเดี๋ยวจังปิดก่อนห้านาทีลูกเดี๋ยวจังปิดก่อนห้านาทีนะคะปิดก่อนลูกปิดก่อนชิเมะเพราะอารุโยเดี๋ยวจังอารุโย
เนี่ยเวลาเวลามันเย็นนะจะมันจะมันจะไม่ติดไม่ติดใบตอง
อืมสุโกยคิเรสวยมากค่ะทุกท่านนี่ค่ะ
แซ่บบ่
โอ้นี่ไส้สวยๆทุกท่าน
うん。
ใส่มะพร้าว
เด้งๆนุ่มๆโออิช
ชิมกันนะคะ มันมันถ่ายถ่ายพี่มาร์คกิน
ิ
โอเค
อืม อืมอร่อยกำลังดี
เนาะ
いくらで売ってんの？
แบบว่าไม่เยอะเกิน
โออิชิ อิโกะโกโกบะ
え、安い。
อันนี้เขาขายที่ตลาดห้าบาทเนาะพ่อมาบอกว่าถูกจัง
อ่า แต่ว่าห่อเล็กกว่านี้นะ
อืม
เพราะทำมันพอนี้
もっとちっちゃいよ。
わ、これすんげえ綺麗。誰これ。
うわーすごい。パパじゃないの。
俺こんな汚くない。
すごい。
すごい、すごい綺麗。俺だって上まで行っちゃったから。
うん。
ประมาณ
この辺まで来たから、いや。
มาทำมาละคำมาละคำเนาะ
ใช่ใช่เวลาแกะคำเดียว
อันนี้ของคุณครู
すげえ綺麗。
อันนี้ฝีมือคุณครู
ขนาดนี้นะขนาดนี้เลย
ก็จะสวย
俺白いのいっぱい入れたからね、上まで行っちゃったから、この辺くっ
พี่มา พี่มารู้ได้ไง
เขาบอกว่าเขาจำของตัวเองได้
ついてる。
อ๋อ
อืม
อืมอร่อยอร่อย
โออิชิของคุณย่าเนี่ย
คุณย่าคุณย่า
パパ、おばあちゃん、いっぱいあるよ、いっぱいあるよ。
โอ้ยโอเค
おいしい。
ถ้าของเดียวจัง
เป็นไงเลยแซ่บบ่ฝีมือเจ้าของ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
หมดแล้วก็เอาไปใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ไปทำให้ให้น้ำมันเยอะเยอะ
おいしいよ、おばあちゃん。おいしいね。
พอหลังเมื่อไหร่
うん、綺麗。みんなパパのこれ。
いや、どうだろうな。
綺麗。
จิตใจ
えー。โอ้โหพอบางหมดไปเป็นสิบแล้วนี่
มีหลายห่อเลยอ่ะ
美味しい。
すごい
โออิชิ
美味しい美味しい。
นี่แม่ชอบกินแบบเนี้ย
僕あんまりお腹空いてないんだよ。
ย่าติด
一個ぐらい食べろよ。
อืม
ね、
うん。
ママでしょ。
母さん。
どうりゃまこん、ญี่ปุ่น作った美味しい
おいしい。
美味しいね。はい、いっぱい食べて。
ทำไมมันออกนอกไปตองลูกกี่โมงตอนนี้กี่โมง
高いのがいいね。
อืมดูพ่อม้ากินไปแบบนี้เลย ก็ตัวเองทำอ่ะทำสวยด้วย
ใช่
ทำเองกินเอง อร่อยเองเลยคน
ใช่
三、
ญี่ปุ่น
สี่。
โออิชิเดียวมา
อ้าวตากล้อง
กินแล้วก็อยากกินแล้วทีเนี้ย
เนี่ยห่อเล็กๆเนี่ยอร่อย
อืม
น่ารักนะอุ้ยน่ารักน่ารักถ้าห่อเล็กมันจะกินได้เยอะหน่อยเนาะ
อืม
แล้วห่อใหญ่มันจะแบบ
ก็กินแบบนี่เลย กินแบบว่าฉันชอบกินแบบเนี้ยชอบกินแบบคำเดียวอ่ะ
อันนี้ใส่บะจ่าง
นี่ค่ะทุกท่าน
美味しいね。
เฮ้ยตัดต่อไม่รู้เท่าไหร่
母さん。
うん。
อร่อยทุกคน
これ誰？
อืม
ママでしょ。
うん。
อร่อยอะอร่อย
เนี่ย
อร่อยมาก อืมかわいい
อะไรคำพอดี
อืม
เออทำ ก็ทำน้อยๆเล็กๆมีหลักฐาน
อร่อยแค่ไหนนี่ดูพ่อม้ากินเนี่ย
หนึ่งหม้อค่ะเป็นของพ่อมา
อันนี้คือแบบเรานึ่งสองหม้อทุกท่าน เนี่ยเหลือแค่นี้สองหม้อ อันนี้คือพ่อม้ากินคนเดียวนี่
สิบ
นี่ กินไปกี่อัน อันนี้ของแม่บักเลียว
เกือบสิบห่อได้
อันนี้ของบักเลียวกินไปสองอัน อันนี้ของยายเลย
สี่
อันนี้ของคุณย่า
สาม
美味しかった。
โอ้สี่สี่สี่
โอชิกาตะ
うんね。
สี่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บักเลียวและครอบครัวโดก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณทิจากช่องคุณทิครัวไทยนะคะ ที่สละเวลามีค่านะคะ ลางานมาหนึ่งวันเลยค่ะ เพื่อที่จะเดินทางจากชลบุรีนะคะ มาสอนคนญี่ปุ่นทำขนมไทยค่ะ แถมยังเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มาครบเลยค่ะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายสักบาทเลยค่ะ แค่หวังว่าอยากจะมาสอนคนญี่ปุ่นนะคะทำขนมเผยแพร่ขนมไทยนะคะ แล้วก็ได้ผลมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คนญี่ปุ่นทำขนมนะคะ สนุกมากๆ แล้วก็บอกว่าขนมไทยอร่อยมากๆนะคะ อร่อยนะคะ จนพ่อมาร์กนะคะ ขอเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปพบเพื่อนพ่อมาร์กกันค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ แม่บักเลียวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องคุณทีครัวไทยด้วยนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ คุณทีสัญญาว่าจะมาสอนคนญี่ปุ่นทำขนมอีกค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ คุณทีขอบพระคุณมากๆค่ะ
友達じゃないよ。日本語話
หลังจากที่เราทานขนมกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็พาคุณพ่อมาร์คมาหาเพื่อนที่ซีคอนบางแคค่ะ พ่อป๊อปมาส่งนะคะ แม่บักเลียวหลับลืมถ่ายตอนอยู่บนรถกับพ่อป๊อปค่ะ หลับ พอมาถึงซีคอนเด็กก็อยากกิน
あま、
เค เอฟ ซี
いつになったら来るの？
ติดใจ เค เอฟ ซี ไทยแล้ว
あま、いつにな
โดน เค เอฟ ซี ไทยตกไปแล้วนะคะ บักเดียว พ่อจะมากินข้าวกับเพื่อน ก็ขอแวะกิน เค เอฟ ซี ก่อน ลองท้องこれナイフナイフซาลามิดไนฟ์
อ่านี่บอกเอิญ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
อืมคนไทยก็แห้นเราเลย คนญี่ปุ่นก็ต้องตัดก่อน
あと下はビア。
ฮะ
アサヒセット。
เบียร์ญี่ปุ่นของอาซาฮีมันมีเป็นเซตมีหลายรสอะค่ะ
俺はストックや。
อ๋อโอเควันนี้ได้เมาแล้ว
お菓子は
อ่ะช่วยกันติ๊กช่วยกัน
มาช่วยกันติ๊กช่วยกันติ๊ก
แล้วก็อันนี้เป็นขนมที่พ่อมาร์คทำเองค่ะ
ただวันนี้
อะ
วันนี้เหรอครับ
พ่อมาร์คทำเอง
อะไรคะ
ขนมใส่ไส้
จริงดิ
พ่อมาร์คก็ทำเองห่อเองเลยนะคะ
ตายขี้มือ
เก่ง
しょっぱいしょっぱい
いや、甘いよ。いや。
ทำขายอะทำขาย
Wash your hand.
うん、おしっこ、after I went to toilet.
และแล้ววันนี้นะคะ ก็กลายเป็นวันที่ครอบครัวอันโดมีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งที่ประเทศไทยค่ะ เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะคะ ที่เราจะได้อยู่เมืองไทย และก็ต้องเดินทางกลับญี่ปุ่นค่ะ มาดูกันว่าวันสุดท้ายนะคะ ครอบครัวอันโดเราจะมีอะไรสนุกๆที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขที่เมืองไทย เอาไว้ลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่บักเรียวด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
うん、体操の人にね、
วันนี้ก็แฮปปี้นะคะพ่อมาร์คได้ทำขนมด้วยแล้วก็ได้เจอเพื่อนด้วย
とってもよく似てるから。
ได้เอาขนมมาให้เพื่อนกินด้วยฝีมือตัวเอง เพื่อนก็แซวว่าจะเค็มไหม <laughs> ก็เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะไปไหนต่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ